สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป หก ทุกคนนะคะ วันนี้ครูเจนจะมาสอนนักเรียนนะคะ เข้าทำแบบทดสอบนะคะในแอปพลิเคชัน Quizalize นะคะ ก็ นักเรียนที่เคยเข้ามาทำแบบทดสอบนี้แล้วนะคะ ก็น่าจะเข้าเป็นนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าเลยนะคะอ่ะทำยังไงก็คือนักเรียน Copy รหัสตรงนี้นะคะ เค ยู เอ แปดเจ็ดแปดแปดสี่ หรือจะจำเอาก็ได้หรือจะจดไว้ก็ได้นะคะ แต่ครูจะคัดลอกไป เสร็จแล้วเนี่ยครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนนะคะ วันนี้นักเรียนไม่ต้องไปเข้า Google เลย ครูส่งลิงก์ให้นักเรียนกดเข้าไปปึ๊บไปในลิงก์เลย เสร็จแล้วนักเรียนก็พิมพ์รหัสลงไปนะคะ ตรงช่องว่างตรงนี้ หรือนักเรียนจะ Copy แล้วเอามาวางก็ได้ อ่ะ เสร็จแล้วด้านล่างนะคะ สีม่วงๆด้านล่าง Join my class แปลว่าฉันจะเข้าร่วมกลุ่มนี้นะคะก่อนที่เราจะกดเข้าร่วมนักเรียนมาดูด้านล่างสุดก่อนนะคะ ของนักเรียนเป็นคำว่า English หรือยัง เป็นภาษาอังกฤษหรือยัง ถ้ายังไม่เป็นแก้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ถ้าจะใช้เป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย คำมันจะเป็นภาษาต่างดาวนะคะ เราจะอ่านจับใจความไม่ได้ อ่ะเมื่อมันเป็นภาษาอังกฤษด้านล่างแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเราก็มากดปุ่มสีม่วงเลย เราก็จะเข้ามาในห้องสอบเก็บคะแนนวิทย์ป หก นะคะ ทีนี้นักเรียนดู อ่า ก็จะมีชื่อสมาชิกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะพิมพ์ใหม่เลยก็ได้นะคะ อ่า ถ้าอย่างครูครูก็จะพิมพ์เลยว่า ครูเจนจิรา อบมาสุย อันนี้คือเราตั้งชื่อใหม่นะคะป หกทับอะไรใส่ให้ครูด้วยนะคะป หกทับหนึ่งหรือป หกทับสอง อ่า เสร็จแล้วนักเรียนก็มากดตรงคำว่า create นะคะ สีขาวๆด้านล่าง อ่ะ เสร็จแล้วเข้ามาเจอห้องสอบตรงนี้นะคะ จะมีชื่อของนักเรียนอยู่ด้านบน แล้วก็จะเจอแบบทดสอบ สอง ชุดด้วยกัน ชุดแรกเป็นแบบทดสอบบทที่หนึ่งเรื่องสารอาหารและการเจริญเติบโตนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปสนใจรูปภาพนะคะ นักเรียนอ่านชื่อแบบทดสอบ อันเนี้ยเป็นแบบทดสอบแรกที่ครูเคยส่งให้แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็กดเข้าไปทำ ใครที่กดทำซ้ำนะคะ ระบบมันส่งมาให้ครูนะคะ เพราะฉะนั้นทำรอบเดียวก็พอนะคะ อ่ะ ทีนี้ วันนี้จะให้นักเรียนเข้าไปทำบทที่สองด้านบนนะคะ เรื่องระบบย่อยอาหาร อ่ะ กดเข้าไปปึ๊บ อ่ะ นักเรียนต้องรอนิดนึงนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วจะมีคำว่า start ก็คือปุ่มตรงนี้ที่เป็นลูกศรกดลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาเจอคำถามนะคะ มีเวลาข้อละ หกสิบ วินาที ก็คือข้อละ หนึ่ง นาทีนั่นเอง นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจกับเอ่อเวลานะคะ ก็นักเรียนก็ทำไป แต่ก็ดูเวลาด้วยนะลูก ก็อ่าน อ่านแล้วก็ตอบ อ่าครูก็จะกดมั่วๆนะคะ ทีนี้มันจะมีปุ่มสองปุ่มด้านล่าง ปุ่มสีขาวคำว่า change แปลว่า แก้ไขนะคะ แก้ไขเปลี่ยนแปลง ถ้านักเรียนจะแก้ไขเนี่ยกดตรงนี้ แล้วกลับมาแก้อ่ะสมมติว่าอยากเปลี่ยนคำตอบ สมมติว่าเราเปลี่ยนแล้วอ่ะโอเค confirm อ่า มาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเราทำครบ ยี่สิบ ข้ออ่ะ ระบบก็จะประมวลผล นี่คือคะแนนรวมของนักเรียน เสร็จแล้วทำไงคะ อย่าเพิ่งกด finish นะคะ อย่าเพิ่งกดคำคำว่า finish สีม่วงด้านล่างอย่าเพิ่งกด แคปไว้ก่อน ปุ๊บ เอาไว้ส่งครูนะคะ แล้วค่อยกดคำว่า finish แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้ค่ะ ก็คือให้เราออกเลยอัตโนมัติ นักเรียนก็กาออกได้เลยค่ะ หรือนักเรียนจะกดปุ่ม home อะไรก็ได้นะคะ ก็คือออกได้เลย